ขอนำท่านผู้ชมมายังสนามกีฬากลางจังหวัดน่านนะครับเพื่อชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอฟ หรือว่าสหพันธ์มวยโลก และก็วันนี้ครับมีคุณชัยทัศน์สลาทาน แล้วก็คุณองค์อาจใจทัศน์คุณจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับเป็นผู้ร่วมบรรยายด้วย นี่เป็นการชกคู่แรกครับมวยประกอบรายการ แต่ว่าเป็นมวยสากลสิบยกครับ
ครับพิกัดน้ำหนักที่ต่อยกันวันนี้นั้นหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับ นักชกชาวไทยครับสมศักดิ์สิงห์ชัชวาลนะครับ สวมกางเกงสีเหลืองครับปักคำว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับจำง่ายๆผู้ท้าชิงเอ่อขออภัยครับ คู่ชกของ สมศักดิ์นั้นมวยจากอินโดนีเซียนะครับยานีเมนโดครับ มวยซ้ายต่อซ้ายครับ
นี่เป็นคู่แรกของรายการในวันนี้นะครับก็เป็นออเดิร์ฟหรือว่าอุ่นเครื่องกันไปก่อนก่อนที่จะได้ชมมวยคู่ชิงแชมป์โลกนะครับเป็นชิงแชมป์โลกที่ว่าง กางเกงสีเขียวนะครับนักมวยจากอินโดนีเซียยานีเมลเฮนโด มวยซ้ายนะครับมวยซ้ายต่อซ้ายวันนี้
ก็อากาศที่จังหวัดน่านนั้นก็ยังคงค่อนข้างร้อนนะครับในขณะที่เมื่อวานช่วงเย็นนั้นฝนตกมา จะเห็นแดดจ้าครับ จับตาดูนะครับนี่ก็คือถือว่า เป็นมวยสร้างแหละครับสมศักดิ์สิงห์ชัชวาล ซ้ายต่อซ้ายโดนแล้วครับ เมนันโดนั้นโดนซ้ายของสมศักดิ์เต็มเต็มหมัดเมื่อสักครู่นั้น เดินเบียดติดเข้าไปครับ ซ้ายต่อซ้ายครับ เราจะดูว่าพลัง น้ำหนักหมัดนั้นอินโดนีเซียหรือว่าสมศักดิ์นะครับ ใครหนักกว่า ยิงด้วยซ้ายครับ ออกหนึ่งสองแล้วก็หมุนวนครับเมนันโดนั้นเดินติดเข้าไป
สมศักดิ์ได้เป็นมวยเรียกว่าชกในบ้านตัวเองก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นมวย ชาวจังหวัดลำปางครับเป็นภาคเหนือที่ใกล้กับจังหวัดน่าน วันนี้ก็ได้รับเสียงเชียร์จากพี่น้องแฟนมวยชาวจังหวัดน่านแล้วก็ใกล้เคียงนะครับแต่ว่า ผู้ชกคือเมนเฮนโดนั้นเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับท่าทางจะเป็นมวยพันดุ แล้วก็หมัดซ้ายนั้นใช้ได้ทีเดียว
ช่วงหัวไหล่กับปีกนะครับหนาปึกครับเมนันโดนั่น ยกแรกนี่ดูเหมือนว่า เริ่มจะเรียกเสียงเชียร์จากแฟนมวยที่มาชมอยู่ที่บริเวณสนามกีฬา จังหวัดน่านนะครับค่อนข้างจะ แน่นขึ้นแล้วนะครับ เอาละครับปักหลักสู้แล้วครับสมศักดิ์หลังจากดูเชิงดูจังหวะว่าเมนันโดนั้น มีหมัดไหนแล้วครับ ยิง เล่นลำตัวคนละหมัดครับอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตยังไม่ กรรมการนั้นกรรมการพงศักดิ์ จี้รัตน์ครับจากวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาทั้งทีมครับ จากวิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่ ยกแรกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับการจัดศึกครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ครับแห่งบริษัทโอสถสภาจำกัดนะครับเจ้าของเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับแล้วก็คุณธนิตธรรมสุคติจากบริษัทสุรามหาราษฎรจำกัดนะครับที่ได้ช่วยสนับสนุนมาโดยตลอดทีเดียว
ครับบนเวทีนั้นเป็นการชกในยกที่สองแล้วนะครับยังเหมือนเดิมคือเมลเฮนโดนั้นเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับเดินชวนทะเลาะแต่ว่าสมศักดิ์นั้นดักครับดักหมัดซ้ายได้แม่นทีเดียว ว่า เมลเฮนโดนั้นก็ไม่ยอมอยู่ห่างโดนทั้งฮุกซ้ายขวาของสมศักดิ์เข้าไป
กล้าเดินกล้าบวกนะครับสำหรับเมเฮนโดนักชกจากอินโดนีเซีย ลำตัวนั้นหนาปึกเลยครับ
ดูแล้วจะเสียเปรียบช่วงสมศักดิ์นะครับแต่ว่าอยู่ห่างไม่ได้สมศักดิ์นั้นใช้ช่วงยาวๆมีดักอัปเปอร์คัตด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่แม่นหมัดซ้ายตรงนั้นใช้ได้ครับสมศักดิ์ ว่าแต่ว่าเมเฮนโดนั้นเดินเบียดเข้าใกล้ที่ทำให้ออกหมัดลำบาก ว่าออกหมัดเป็นชุดดีครับสมศักดิ์นี่เคยชกมวยสมัครสากลสมัครเล่นมาก่อนครับก่อนที่จะมาชกมวยอาชีพครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับ ก็เคยชกมวยไทยมาก่อนด้วยสำหรับสมศักดิ์อายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นครับ
เมเฮโดนั้น ดูเหมือนว่าเขานั้นจัดเจนนะครับสถิติการชกนั้นมากกว่าความ จัดเจนบนเวทีนั้น ถึงสามสิบห้าครั้งนะครับต่อยมาสามสิบห้าครั้งอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ ท่านผู้ชมครับติดตามดูนะครับว่าสมศักดิ์จะโชว์ฟอร์มอุ่นเครื่องวันนี้ ว่าไปได้ไกลแค่ไหนครับก่อนจะถึงคู่มวยชิงแชมป์โลกที่ว่างระหว่างมงคล เอ็ม จี ยิมกับลูดี้ไอดาโนนะครับยกที่สองครับ
ดูแล้วท่าทรหดของนักมวยจากอินโดนีเซียคนนี้นี่ใช้ได้เลยนะครับเมลเฮนโด ต้องดูว่าจะสู้กับความสดความหนุ่มของสมศักดิ์ได้หรือเปล่าสมศักดิ์นั้นกระดูกเป็นรองแน่นอนครับเพิ่งจะชกมวยอาชีพเป็นครั้งที่ห้า แต่ว่าก็เคยมีกระดูกมวยไทยมาก่อนครับเคยชกมวยไทยใช้ชื่อว่าแสนศักดิ์น้อยสิทธิ์เซนครับ ว่าอัปเปอร์คัต เฉียดไปนิดเดียวของสมศักดิ์ มวยสากลถ้าเน้นหมัดอัปเปอร์คัตได้นี่จะทำให้ได้เปรียบนะครับเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นหมัดที่ชกแล้วจะเข้าจุด โฟกัสได้ง่ายครับปลายคางได้ง่ายเพราะว่าเป็นหมัดหงายเอาละครับบวกกันแล้วซ้ายต่อซ้ายครับ ว่าผิดไปนิดเดียวครับซ้ายของสมศักดิ์
ยกที่สองนั้นสมศักดิ์ออกมาใช้หมัดหน้าครับคือหมัดยับนั้นค่อนข้างดีครับ แต่ว่าในขณะที่หมัดซ้ายนั้นยังไม่ค่อยออกมากนักครับ ซ้ายตรงยังไม่ถึงครับ
เอาครับตัดลำตัวแล้วครับบวกซ้ายทีหนึ่งสมศักดิ์ว่าสามหมัดครับเน้นๆเอาครับค้ำแล้วหน้าหนึ่งสองครับมีฮุกขวาแล้วก็ออกฮุกซ้ายแต่ว่ายังไม่แม่นนะครับเข้าก็จริงแต่ว่ากระดูกของเมเฮนโดนั้นแกดีเหลือเกินครับ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินล็อกแล้วก็ฮุกซ้ายไปหมัดหนึ่ง อ่าครับวงใน ลำตัวของเมเฮนโดใช้ได้หรือเปล่าแลกวงในกันอยู่ สมศักดิ์ถอยออกมาแล้วบวกซ้ายว่าซ้าย ยาวๆนี้น่าจะถึงก่อนเอาเลยครับ หมดยกที่สอง
ท่านผู้ชมครับบริษัทเบสแอดคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ดำเนินการถ่ายทอดครั้งนี้ขอขอบคุณคุณบุญชัยสำริดวณิชชาแห่งบริษัทสันติภาพหัวเพ้งจำกัดเจ้าของกาแฟเย็นคอฟทีครับคุณวิษณุลิ่มวิบูลย์บริษัท แอล จี Mid Electronic จำกัดคุณตรีชัยวุฒิธรรมครับแห่งสิริโมนเพลสอาคารชุดกลางใจเมืองย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขอบคุณครับ
ภาพช้าเมื่อสักครู่นะครับจะเห็นว่าหมัดซ้ายของสมศักดิ์นั้นเริ่มเข้าเป้านะครับแต่ว่า เมเฮนโดนั้นออกมาในยกที่สามนี่เดินลุยเลยครับเรียกว่าชวนบวกชวนแลกแล้วครับ
แล้วก็หมัดฮุกซ้ายนะครับฮุกซ้ายสั้นๆของเมเทนโดนั้นค่อนข้างอันตรายพอสมควรครับสำหรับสมศักดิ์นะครับถ้า ถ้าหากว่าสมศักดิ์กาดตกนะครับ กาดตกมีสิทธิ์โดนฮุกซ้ายของเมเทนโดครับชมกันต่อครับยกที่สาม
เมเฮนโดไม่กลัวเลยครับแม้ว่าจะสั้นกว่าเวลาออกหมัดพร้อมๆกันสังเกตนะครับหมัดของสมศักดิ์จะเข้าเป้าเอาครับฮุกซ้ายเข้าแล้ว ตัดลำตัวเหมือนกันเมเฮนโด ต้องกอดครับเมเฮนโด
เมื่อสักครู่นี้เรียกว่าโดนซ้ายกันอย่างเต็มๆแล้วคนละหมัดครับก็ยังทนกันได้อยู่ครับสำหรับคู่แรกก่อนที่จะถึงคู่สำคัญครับคู่ชิงแชมป์โลกที่ว่าง
ว่าออกหมัดได้สวยทีเดียวครับสมศักดิ์สิงห์ชัชวาล แม้ว่าน้ำหนักหมัดจะน้อยไปนิดนึงแต่ว่าก็เพิ่มได้ครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าในการชกมวยอาชีพของสมศักดิ์
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าการต่อยน้อยครั้งนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนที่จังหวัดน่านนั้นก็จะต้องวางแผนการชกให้ดีครับสำหรับสมศักดิ์ยืนระยะยาวๆถึงสิบยกนั้นยืนได้อย่างไรนะครับต้องเตรียมแผนงานให้ดีเหมือนกันไม่ทราบว่าสตาฟพี่เลี้ยงเทรนเนอร์นั้นวางแผนอย่างไรนะครับอากาศค่อนข้างร้อนก็จะต้อง เก็บพลังไว้ในช่วงท้ายด้วย
เพราะว่าการชกกำหนดถึงสิบยกด้วยกันนะครับยังไม่ทราบว่าการชกจะยืดเยื้อถึงขนาดไหนนะครับจะครบยกหรือเปล่า ว่าเมเฮนโดนี่ไม่กลัวครับถือว่ากระดูกมวยดีกว่าอายุแก่กว่าถึงเก้าปีนะครับ ชกลมไปหมัดหนึ่งเคยมาชกเมืองไทยแล้วครั้งหนึ่งครับสำหรับเมเฮนโดมาแพ้เอกภพผลเจริญ
อายุเพียงยี่สิบเจ็ดปีครับแต่ว่าดูใบหน้านั้นกร้านหมายถึงว่าผ่านเรียกว่าสัมผัสกับนวมมาเยอะครับ สามสิบห้าครั้ง
โอ้โหฮุกซ้ายหมัดนี้ครับแม่เซเหมือนกันสมศักดิ์โดนไปว่าสมศักดิ์นั้นผายมือว่าไม่เป็นไรโอ้โหเต็มนะครับตรงนี้โดนเต็ม
โดนครับ
ออกอาการเหมือนกันสมศักดิ์ เอาละครับโอ้โหเมโฮโดนี่ครับซ้ายซ้ายต้องระวังครับซ้ายออกหมัดได้แคบนะครับ ฮุกซ้ายของเมเฮโด
น่าเป็นน่าจะเป็นยกที่ดีที่สุดของเมนเทนโดนะครับซ้ายของเมนเทนโดนั้นอันตรายครับค่อนข้างอันตรายเมื่อสักครู่นี้สมศักดิ์โดนนะครับโดนแล้วมีอาการซึมครับ
การ์ดขวาจะหล่นไม่ได้เลยนะครับการ์ดขวาของสมศักดิ์แล้วเมเฮนโดเริ่มได้ใจครับพอเห็นว่าสมศักดิ์โดนแล้วมีอาการ
แฟนมวยที่ชมนั่งชมอยู่ที่ก็เสียวไปด้วยครับในขณะที่สมศักดิ์นั้นโดนหมัดซ้ายของเมนเทนโด
ปลายยกแล้วนะครับแม่ยกนี้เมเฮโดทำได้ดีครับ มีหนึ่งสองโต้กลับสมศักดิ์ ขวาซ้ายโอ้โหฮุกขวาซ้ายของเมเฮโดทำงานได้ดีครับยกนี้เป็นยกที่สามหมดยก
เวทีแดงต่อยน้ำเงินสวนกลับมาตุ้มไปเลยหลับแน่นอนลูกนี้
เป็นใครก็หลับยาก แม็กซ์กาแฟใส่นมสูตรเข้มตราคอฟที เข้ม
ครับมาชมภาพช้าในปลายยกเมื่อสักครู่นี้นะครับสมศักดิ์โดนเข้าไปเต็มๆทีเดียวครับ ขอขอบคุณคุณพันเลิศใบหยกแห่งกลุ่มกลุ่มใบหยกกรุ๊ปนะครับแล้วก็คุณมงคลศิโรรัตนรังสีกรรมการเลขาธิการหอการค้าจังหวัดหนองคายครับขอบคุณคุณสุรพงศ์สุรวัฒนพงศ์นะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องอพอลโลที่อพอลลอยนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องอพอลลอยที่ร่วมสนับสนุนในการจัดศึกครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณคุณชยุทธลีอิสระนุกูลบริษัท เอ็ม เอ็ม ซี สิทธิผลมอเตอร์จำกัดครับขอบคุณโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับที่ได้ช่วยตรวจตราในเรื่องของสุขภาพนักมวยครับ
ครับยกที่แล้วนะครับยกที่สามน่าจะเป็นยกที่ดีของเมเฮนโดยกหนึ่งทีเดียวนะครับ แล้วก็ผ่านไปแล้วสามยกนี่ดูสมศักดิ์นั้นจะแลกจะปะทะไม่ได้นะครับต้องใช้จังหวะฉาบฉวยครับคุณชัยทัศน์ครับ
ครับก็โอกาสที่จะโดนฮุกซ้ายของเมเทนโดนั้นค่อนข้างมากทีเดียวครับฉะนั้น สมศักดิ์จะต้องออกหมัดขวาครับหมัดยับหมัดหน้านะครับออกให้มากขึ้นนะครับแล้วก็หมุนวนออกครับ หมุนวนออกซ้ายหรือขวาครับเพราะเพื่อจะหนีหมัดซ้ายของเมเทนโด
ต้องอยู่ห่างนะครับสมศักดิ์ต้องอยู่ห่างห่างนี่หมายถึงไม่ใช่หนีอย่างเดียวครับต้องทำด้วยหมัดยับแล้วก็ซ้ายตรงครับยับขวาเอาครับหมัดสั้นๆนั้นเป็นรองเห็นชัดเจนนะครับเมฮโดนั้นแกออกหมัดฮุกใกล้ๆได้ดี
แล้วก็พลังน้ำหนักหมัดซ้ายนั้นดูว่าเมเทนโดนั้นไม่ธรรมดานะครับจับตาดูครับนี่เป็นยกที่สี่ครับการชกนั้นกำหนดสิบยกครับพิกัดที่ต่อยกันนั้นหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับ
ว่าสายตาก็ใช้ได้ครับเมฮโดหมัดโอ้โดนซ้ายตรงเข้าไปโอ้มีอาการพลิกออกมาได้อ้าวครับแม่พลิกแต่ว่าทำไม่ได้ จังหวะสมศักดิ์นั้นหลังติดมุมแต่ว่าพลิกออกมาได้
มาดูมาถึงขณะนี้นะเมเทโดโชว์ความเหนือกว่าให้เห็นนะครับค่อนข้างจะได้เปรียบ ดูว่าสมศักดิ์ คิดการอย่างไรครับ ในฐานะที่ตัวเองนั้นประสบการณ์นั้นน้อยกว่าครับ แม่ซ้ายของเมเทโดนั้นดูแล้วเสียวครับคุณวิรศักดิ์
ครับต้องใช้หมัดยับนะครับใช้ช่วงชกที่ได้เปรียบให้ได้เปรียบนะครับ ต้อง เล่นวงนอกนะครับทำนองนั้นสำหรับสมศักดิ์ แต่ว่าเมเฮโดแกดึงหลบได้ดีนะครับโอ้ยปล่อยฮุกซ้ายแม่ฮุกซ้ายแกอันตรายจริงๆครับเมเฮโด มีซ้ายตัดลำตัวด้วย
เป็น เป็นการชิงจังหวะต่อยครับในขณะที่สมศักดิ์ออกหมัดหน้าครับคือหมัดยับนั้น เมเทโดจะยิงด้วยฮุกซ้ายครับ จับตาดูครับ
ว่าถ้าขยันยับไปเรื่อยๆขยับให้แม่นนะครับสมศักดิ์ก็มีโอกาสจะสร้างความรำคาญสร้างเป็นการทำลายจังหวะนะครับในการออกหมัดฮุกซ้ายของเมเฮโด
Footwork ต้องไวด้วยครับ แย็บครับพยายามจะใช้หมัดหน้าคือหมัดขวาแล้วครับแย็บนะครับ
ยับโดนไม่โดนนี่ยังเป็นการขู่เป็นการทำลายจังหวะได้ครับยับแล้วก็ถอยออกมาได้จังหวะก็สวนบวกด้วยซ้ายนะครับ
หมดยกที่สี่ครับ
นั้นสมศักดิ์เองก็โดนหมัดของยานีเข้าไปหลายหมัดทีเดียวครับ ขอบคุณร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ครับแห่งบริษัทโอสถสภาจำกัดนะครับขอบคุณคุณธนิตธรรมสุคติแห่งบริษัทสุรามหาราษฎรจำกัดคุณวินัยวีระพุชงแห่งบริษัทแอนตาซินจำกัดและก็คุณปรีชาปุณณกิติเกษมเจ้าของสีดัชบอยครับที่สนับสนุนในการจัดศึกครั้งนี้ครับ
ชมกันต่อครับนี่เป็นยกที่ห้าแม่ออกมายกนี้นี่ยานีเมเฮนโดนั้นออกมาเน้นลำตัวครับตัดลำตัวเห็นว่าช่วงของช่วงลำตัวของสมศักดิ์นั้นยาวครับ เสยอัปคัตอ้าวครับแลกอัปคัตวงในกันสมศักดิ์ต้องไม่เล่นวงในครับต้องใช้ความยาวอ้าวครับตัดลำตัวแล้วหันมาเน้นลำตัวบ้างสมศักดิ์ ก็เป็นการทดสอบไปด้วยครับว่าลำตัวของเมเฮนโดนั้นจะทนได้หรือเปล่า
ครับหันมาเล่นเป้าใหญ่ครับคือต่างคนต่างตัดลำตัวกันก่อนครับกรรมการก็เตือนนิดครับว่าระวังศีรษะกรรมการนี่กรรมการพงศักดิ์จี้รัตน์ครับจากวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ยกนี้ดูเหมือนว่าพอต้นยกออกมานั้นเมนเฮนโดเดินเร็วขึ้นครับแล้วก็เน้นลำตัวแล้วก็หมัดอัปเปอร์คัตครับเริ่มออกมาใช้ เราจะติดตามการชกของมวยคู่แรกกันต่อไปครับมาถึงครึ่งทางครับยกที่ห้า
ครับหมดยกนี้ก็จะผ่านครึ่งทางครับจะครบยกหรือว่าจะจบที่ยกไหน ว่าวงในของเมเฮนโดดูเหมือนจะอ่อนแรงครับสภาพอากาศที่จังหวัดน่านนั้นค่อนข้างร้อนครับวันนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้มีฝนตกลงมา
ครับสมศักดิ์มาถึงยกที่ห้าก็เริ่มหายใจยาวในขณะที่ ผู้ชกมาชาวอินโดนีเซียนั้นก็เริ่มหายใจยาวเหมือนกันครับคือเมนเฮนโดครับ ยิงซ้ายเมื่อสักครู่นี้สมศักดิ์ เอาแล้วครับแลกซ้ายต่อซ้าย หมุนวนออกทางซ้ายไปครับ เมนเฮนโดนั้นออกหมัดได้เยอะนะครับหนึ่ง
แม่
สอง สามเป็นชุดๆครับ
ถ้าจะนับจำนวนหมัดที่เข้าเป้าแล้วของเมเฮนโดนั้นเข้าเป้าได้แรงกว่านะครับเอาครับตอนนี้หันมาในลำตัวแม่โดนลำตัวมีอาการเหมือนกันครับเมเฮนโด
เอาแล้วครับ แฟนมวยที่
สงสัยครับท้องจะไม่ดีครับ
ลุ้นกันแล้วครับมาขณะนี้นั้นสมศักดิ์เล่นเป้าใหญ่ของเมนเฮนโดครับคือลำตัวแล้วก็แฟนมวยนั้นปรบมือนะครับปรบมือให้กำลังใจสมศักดิ์ครับก็หมายถึงว่าอยากจะให้สมศักดิ์น็อกเมนเฮนโดยกนี้ครับเพราะว่าลำลำตัวน่าจะมีปัญหาเป็นจุดอ่อนของเมนเฮนโดหรือเปล่าครับ หลังพิงเชือกครับตอนนี้ หลุดไปได้ไหมครับเข้าสามเหลี่ยมแล้วครับ ติดอยู่ที่สามเหลี่ยมครับอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตลำตัวครับเอาละครับยกนี้น่าจะเป็นยกที่ น่าเสียวอีกยกหนึ่งครับสำหรับ เมนเฮนโดครับหายใจยาวแล้วครับเอาแล้วครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เมนเฮนโดต้องถอยนะครับถอยหลังอ้าวครับเน้นลำตัวแต่ต้องระวังด้วยครับสมศักดิ์ต้องระวังหมัดสวนหมัดบวกหมัดซ้ายเน้นลำตัวต้องเน้นมากกว่านี้ครับออกหมัดให้เข้ามากกว่านี้สมศักดิ์ แทบไม่ออกตอบไม่แทบไม่ตอบโต้แล้วตอนนี้เมโดหลังพิงเชือกอย่างเดียวครับ
เมนเฮนโดครับท่านผู้ชมครับเมนเฮนโดนั้นพิงเชือกเป็นครั้งที่สองครับหลังเอาแล้วครับซ้ายเป็นยังไงครับ หมุนวนออกไปได้
แอล จี เทคโนโลยีลิฟต์และบันไดเลื่อน
เรื่องท้าทายพิสูจน์ใจ ใครเกินร้อย แรงเกินใคร ใจเกินร้อย
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อไหร่ก็พร้อม ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดโปรดสังเกตคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง
คุณป้าครับให้ผมไปส่งไหมครับ
เกรงใจค่ะ
ไม่เป็นไรครับเชิญครับ
ขอบคุณมากค่ะรอเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ
สมดุลแห่งการเดินทางและรักษาธรรมชาติอพอลอยทูทีโลสโมกวันนี้เพื่อสภาพแวดล้อมเมืองไทย
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างแลกกันอยู่กลางเวทีนะต่อยน้ำเงินสวนกลับมาตุ้มไปเลยหลับแน่นอนลูกนี้
เป็นใครก็หลับยาก แม็กซ์กาแฟใส่นมสูตรเข้มตราคอฟที เข้ม
ก็สนุกตื่นเต้นและก็ดุเดือดลุ้นกันน่าดูทีเดียวครับขอขอบคุณคุณมนตรีมงคลสวัสดิ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทเทเวศประกันภัยมหาชนนะครับผู้ให้การสนับสนุนศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ได้มอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุนักมวยที่ขึ้นชกในรายการนี้ทุกคู่ครับโดยมีทุนประกันถึง สิบสอง ล้านบาทนะครับ
ก็ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับมวยคู่ก่อนเวลานะครับนี่เป็นยกที่หก ยกที่แล้วนะครับสมศักดิ์นั้นเริ่มทำดีขึ้นมาเพราะว่า เริ่มคลำจุดอ่อนของ ยานีได้นะครับยานีนั้นมีจุดอ่อนที่ลำตัวเห็นชัดเจนครับคุณชัยทัศน์ครับ
ดูเหมือนว่าใช่ครับ คุณสมศักดิ์นั้นเริ่มมีความมั่นใจครับมาถึงเมื่อมาถึงยกที่หกครับ หลังจากดูจังหวะมา สามสี่ ยกยกหกนี่ต้นยกออกมาเดินครับ ดูว่าเก็บเมนเทนโดได้หรือเปล่าครับสมศักดิ์สิงห์ชัชวาล สวมกางเกงสีเหลืองนะครับนักชกชาวไทย ต้องกอดเลยครับเมนเทนโดมีแท็กติกครับในฐานะที่เขาผ่านการชกมาถึงสามสิบห้าไฟครับ
ยกนี้สมศักดิ์เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับมาฮุกซ้ายใช้ได้แต่ว่าเบเฮโดนั้นยังมีตอบมีโต้ตลอดครับไม่ใช่หนีอย่างเดียว ต้องเน้นลำตัวเหมือนกับยกที่แล้วครับแล้วก็ต้องเน้นน้ำหนักหมัดให้มากกว่านี้
ค่อนข้างเหนื่อยครับสำหรับ สมศักดิ์สิงห์ชัชวาลนั้นเหนื่อยแล้วนะครับหายใจ ยาวแล้วเมนโดก็ช้าลงไปครับ จังหวะการ footwork นั้นดูเหมือนว่าเชื่องช้าแล้วครับ
เริ่มจะอ่อนแรงด้วยกันทั้งคู่ครับตอนนี้เพราะว่าสมศักดิ์เองก็ดูโรยๆลงไป มาชกต่ำครับโดนเตือนแน่นอนไม่ได้เจตนาครับ
การพงศักดิ์จี้รัตน์นะครับจากวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดเชียงใหม่เมื่อสักครู่นี้โดนหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายครับ
มา
สมศักดิ์โดนเต็มหมัดเลยครับ
มาดูแล้วความเรียกว่าความเป็นมวยนั้น ยานีเมโดนั้นมีมากกว่านะครับแต่ว่าความตั้งใจความมีความพยายามนั้นต้องอยู่ที่สมศักดิ์สิงห์ชัชวาล สมศักดิ์ต้นยกเดินดีครับตอนปลายยกนี้เริ่มจะ ปักหลักอยู่กลางเวทีก็ไม่เดินต้องเดินบีบให้เมเฮโดนั้นออกหมัดลำบากนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเน้นลำตัวจิ้มลำตัวไปมากๆเมเฮโดนั้นจะกังวลจะมีความพะวง เอาครับบวกซ้ายไปหมัดหนึ่งสวยครับฮุกซ้ายของสมศักดิ์ ศักดิ์ออกมาเล่นจังหวะฝีมืออ้าวครับตบฮุกขวาสวยมากมาสะดุ้งเลยครับเมเฮโดโดนหมัดนี้ เอาครับลุยแล้วตอนนี้สมศักดิ์เห็นว่ามีอาการลุยครับแต่ว่าเมเฮโดนั้นก็สปริงตัว footwork หมอหนีออกมาได้
footwork ครับ ใช้ footwork มาช่วยออกไปครับสำหรับยานีเมเทนโดครับจังหวะการ footwork หนีออกไป เอาละครับสมศักดิ์ สมศักดิ์ก็ยังไม่เร่งมากนะครับ ไม่เร่งมาก หมดยกที่หกครับ ของยกที่หกที่ผ่านมา ทิ้งซ้ายครับแต่ว่าโดนคล่อมไปครับก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมครับเพื่อให้เวลาการถ่ายทอดนั้นลงตัวพอดีครับแล้วก็เป็นมวยคู่สำคัญระหว่างมงคลแอนจียิมกับลูดี้ไอดาโนนะครับก็มวยคู่แรก จะขอต่อยเพียงแปดยกครับยกนี้ก็เป็นยกที่เจ็ด เอาแค่แปดยกเวลาจะได้กระชับขึ้นครับ เกรงว่าเวลาการถ่ายทอดสดนั้นจะไม่จบนะครับถ้าหากว่าพิธีการบนเวทีนั้น มากแล้วก็มวยชกกันน็อกกันไม่ได้ เอามาชมกันต่อครับยกที่เจ็ด
ครับผ่านไปแล้วหกยกสถานการณ์ก็ยังใกล้เคียงก้ำกึ่งกันนะครับแม้ว่า ยานีนั้นจะเป็นฝ่ายเดินในช่วงห้ายกแรกครับแต่ว่าจังหวะที่ตอบโต้ของสมศักดิ์ก็ทำได้ดีแล้วก็โดยเฉพาะในยกที่ห้านั้นสามารถต่อยลำตัวของยานีนั้นจนมีอาการ ยกที่เจ็ดนี่ยานีเป็นฝ่ายเดินอีกครั้งหนึ่งเอาครับ ตอนนี้สมศักดิ์ต้อง ฉาบฉวยแล้วนะครับเล่นวงนอกคอยเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับจากหมัดยับบ้างหมัดซ้ายตรงบ้าง
มา มาชิงจังหวะครับในยกที่เจ็ดนั้นต่างคนต่างหาจังหวะที่จะชิงต่อยนะครับลักษณะจะต่อยแล้วก็ footwork หนีออกนะครับ ไม่เข้าไปปะทะไม่เข้าไปแลกกัน
ผ่านไปแล้วหกยกนี้ยังไม่มีโดนชกล้มหรือว่ามีการนับนะครับมวยคู่นี้ สมศักดิ์ครับ footwork แล้วครับยื่นยับมายับได้แม่นต้องขยันยับมากกว่านี้ โอ้โหโดนซ้ายเต็มๆครับหมัดซ้ายของเมเฮโดนั้นเต็มหน้าต้องกอดนะครับสมศักดิ์
หมัดเมื่อสักครู่นี้ถึงแม้ว่าจะเป็นยกที่เจ็ดครับแต่ว่าดูว่ายังมีความหนักหน่วงนะครับต่อยได้แน่นครับสำหรับฮุกซ้ายของเมเทนโด ยกที่เจ็ดนะครับ เรียนท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าจะต่อยกันเพียงแปดยกครับเพื่อให้เวลาการถ่ายทอดสดนั้นลงตัวพอดีกับคู่มวยชิงแชมเปี้ยนโลกที่ว่างครับ ขอบคุณตำรวจทางหลวงนะครับที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางมาถ่ายทอดสดตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ เลยมาถึงที่จังหวัดน่านนะครับขอบคุณตำรวจทางหลวงอีกครั้งครับ ดูเหมือนว่าจะโชว์แล้วครับเมเทนโด
ว่าโดนซ้ายซ้ายอีกหมัดหนึ่งโอ้สองหมัดนี่สมศักดิ์มีอาการครับอ้าวแต่ว่าเสียหลักลื่นล้ม ลื่นล้มนะครับ ว่าจังหวะถูกเบรกพอดีนะครับแล้วก็ลื่นล้มทำให้สมศักดิ์นั้นได้มีเวลาตั้งตัวโอ้หมัดของเมเฮโดนั้นยังหนักอยู่นะครับอย่างที่คุณชัยทัศน์เรียนนี่เป็นยกที่เจ็ดแล้วแต่ว่าน้ำหนักหมัดยังใช้ได้ ต้องใช้ความยาวก็คือยับนะครับสมศักดิ์ต้องเน้นยับให้มากๆ
หมัดที่สร้างปัญหาให้กับสมศักดิ์ก็คือหมัดซ้ายของเมนเทนโดนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีความกดดันสูงทีเดียวครับสำหรับสมศักดิ์สิงห์ชัชวาลยกนี้ยกที่เจ็ดครับจะต้องวางแผนอีกยกครับยกหน้ายกที่แปดนั้น แต่ดูว่าเชื่องช้าลงครับสำหรับสมศักดิ์ เมนเทนโดนั้นก็ ยังมีครับดูครับจังหวะที่ขา footwork ครับมีสลับขา
ต้องขยันยับนะครับหมดยกพอดี
ยกที่เจ็ดครับ เปรี้ยงโดนเต็มเลยครับปากครึ่งจมูกครึ่งสมศักดิ์สิงห์ชัชวาลหมัดซ้ายของ เมเนโดนั้นยังดูหนักครับดูเหมือนว่าแล้วตอนนี้ มั่นใจเลยครับเมเนโดมั่นใจออกจังหวะออกดูว่าจะโชว์ความเหนือกว่าให้เห็นนะครับ ไม่ทราบว่าเขามั่นใจในคะแนนที่ชกมาหรือเปล่านะครับเราก็จะตามกันต่อครับยกนี้ยกสุดท้ายครับแปดยก
ก็ในยกที่เจ็ดก็ได้คะแนนน่าจะเหนือกว่านะครับสำหรับเมเฮโดทำให้ยกสุดท้ายนั้นเขามั่นใจเดินแต่ก็ยังเป็นฝ่ายเดิน สมศักดิ์ยกนี้ต้องทำคะแนนให้เห็นชัดเจนครับดูตามสายตาแล้วน่าจะเป็นรองแต่ว่าสายตาของผู้บรรยายกับสายตาของกรรมการให้คะแนนนั้นไม่เหมือนกันครับโอ้จิ้มซ้ายสวยครับตอนนี้มั่นใจมากครับ กล้าที่จะเอาแขนทิ้งข้างลำตัวแล้วโชว์ footwork ครับดูครับมา
โชว์เลยครับ เป็น
มีโชว์ footwork ครับเมเฮโดมั่นใจมาก
เป็น เป็นมูฮัมหมัดอาลีไปเลยครับ
ครับ ว่า ตอนนี้เรียกว่าคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วนะครับตามความนึกคิดของเมเฮโด สมศักดิ์ก็ตอดไปเรื่อยครับแต่ว่ายังไม่แม่น
ดูมันว่ายกแปดยกสุดท้ายนั้นเมเนโดชกด้วย ชกด้วยความสบายใจครับ ปล่อยการ์ดตกอยู่ข้างลำตัวแล้วครับแล้วก็ออกลีลาออก footwork
แม่มวยประสบการณ์มากๆก็อย่างนี้นะครับในขณะที่สมศักดิ์นั้นเพิ่งจะชกเป็นครั้งที่ห้านะครับมวยอาชีพ ยังคล้ายๆมวยสมัครเล่นอยู่เพราะว่าตัวเองนั้นชกมวยสมัครเล่นมามากโอ้ยโดนซ้ายว่าซ้ายเต็มๆหมัดซ้ายของเมเฮโดนี่เป็นหมัดที่เรียกว่าทำคะแนนมาตลอดนะครับ ว่าดูครับยึกยักยึกยักหลอก
โยกไหล่ให้ให้เห็นท่านนะครับหนึ่งสองครับ
โอ้โหตอนนี้
สมศักดิ์โดน
เมเฮโดนั้นนึกอยากจะทำอะไรก็ทำได้ครับยึกยักยึกยักหลอกแล้วก็ทิ้งซ้าย ไม่แล้วครับไม่ปะทะด้วยแล้วครับมากลายเป็นมวยฝีมือไปแล้วเมเฮโด
ดูเหมือนว่าเมโดเองนั้นมั่นใจตัวเองนะครับว่าตัวเองนั้นทำคะแนนเหนือกว่าแล้วครับเอาละครับ ช่วงนาทีสุดท้ายครับของยกที่แปด สมศักดิ์ ดูช้าลงไปครับ ก็ค่อนข้างร้อนครับจังหวัดที่น่านนั้นอากาศค่อนข้างร้อนครับตั้งแต่บ่ายโมงเศษๆมาจนกระทั่งถึงเวลานี้ความร้อนก็ยังระอุจากพื้นดินด้วยครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ
และหลังจากจบมวยคู่นี้นะครับเราจะได้ชมการชกชิงแชมป์โลกนะครับ ของ ดับเบิลยู บี เอฟ ในรุ่น หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับรุ่นจูเนียร์ฟลายเวท
เอาละครับดันเข้าสามเหลี่ยมแล้วครับสมศักดิ์ดันยานีเมโดแต่ว่า ออกไม่ได้ออกหมัดครับ ไม่ได้ออกหมัดครับไปดันไปติดมุมติดสามเหลี่ยมเฉยๆนะครับ ใกล้จะหมดยกสุดท้ายครับ ต่างคนต่างแยบหมัดขวาคนละหมัด ทิ้งซ้ายยังไม่โดนครับหมดยก
ครบแปดยกนะครับผลการตัดสินก็ปรากฏว่า นักมวยฝ่ายแดงนะครับก็คือสมศักดิ์ สิงห์ชัชวาลนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนยานี่เมเฮนโดหลังจากที่ชกกันครบแปดยกนะครับเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมการชกมวยชิงแชมป์โลก